ถ้าจะรอดยากอะวัยรุ่นไปยิง บอก เตือนชาวบ้านไปแล้ว ไม่ถึงแล้วนะ ต้องเคลียร์ว่ะ เนี่ยระเบิดด้าน เอาเฮ้ยไม่ใช่เหรอกูปาอะไรเข้าไปนั่นอ่ะ เฮ้ย แล้วกันแล้วกันพี่น้องครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ อ้าวแล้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 ว เกิดอะไรอ่ะเราปาระเบิดลูกปลายไปอ่ะแล้วก็ตัดเราออกมาเฉยเลยอ่ะ วันนี้มาแปลกไม่ใส่หมวกด้วยน้องบอก มีปัญหานะครับ ตรวจสอบเครือข่ายเครือข่ายอะไรล่ะครับ PUBG ครับ PUBG คุณเล่นอะไรผมเนี่ย มาซบเลย ขึ้นอยู่นะ ตอนนี้เราหลุดจาก PUBG อ่ะหลุดเพราะอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ เราปาระเบิดไปแล้วระเบิดไม่ทำงาน เกิดข้อผิดพลาด หมดเวลาเชื่อมต่อโอเค